เป็ดอี้เหลียงนะครับเป็นเป็ดที่ประเทศจีนได้น้อมถวายให้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ซึ่งต่อมานะครับทางกรมปศุสัตว์ก็ได้นำมาขยายพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจนำไปเลี้ยง
ใช่ไหมฮะ
คุณพงษ์พันธ์ค้าเจริญนะครับเจ้าของสวนติดดาวก็เป็นคนหนึ่งที่นำเป็ดอี้เหลียงมาทดลองเลี้ยงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งพบว่าเป็ดอี้เหลียงเนี่ยโตเร็วแล้วก็
ต้องไปขายไข่เป็ดฟองละ5
สามารถเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่
แต่พวกนี้ขั้นต่ำอยู่
อันนี้เป็ดพันธุ์อะไรอะครับผม
เป็ดพันธุ์อี้เหลียงครับ
มันมีข้อดียังไงครับ
เป็ดอี้เหลียงนี่เป็นทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่ และโตเร็ว เป็นเป็ดไข่ที่ให้เนื้อเยอะ ถามว่าเหมือนกับเป็ดปักกิ่งเลย ลักษณะท่าทางทุกอย่างเหมือนกันแต่อัตราการเจริญเติบโตแตกต่างกัน เป็ดอี้เหลียงนี่เขามีประเทศไทยหลายหลายสิบปีแล้วประมาณ50-60 ปีแล้วครับ แต่คนไทยไม่สามารถจะเข้าใกล้มันได้เพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่ามันอาจจะถูกปิดกั้นด้วยอะไรสักอย่าง เพราะเขาไม่ใช่ตัวที่ถูกนำเสนอ แต่ผมมาเลี้ยงเนี่ยเป็ดอายุเดือนกว่าเนี่ยคือสามารถเอามาแปรรูปเป็นอาหารได้แล้ว นะครับเดือนครึ่งถึง2 เดือนเนี่ยทำอาหารได้แล้ว จำหน่ายได้แล้ว นะครับ แล้วเป็ดอี้เหลียงเนี่ยไข่เขาจะฟองใหญ่ นะ พระนางเจ้าสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9ท่านรับถวายจากเป็ดอี้เหลียงจากประเทศจีน แล้วส่งต่อให้ บริษัทที่กบินทร์บุรีเพาะขยายพันธุ์ แต่สายพันธุ์เป็ดไม่ได้ถึงมือเกษตรกรสักที เลยกลายเป็นสายพันธุ์ที่หายาก บางที่ณวันที่ผมไปเอาลูกเป็ดกลุ่มนี้มาเนี่ยก็ยังขายที่ตัวละ80 บาทอยู่เลย วันนี้ก็มาทำกับทีมงาน ทำยังไงจะให้ต้นทุนของเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันถูกลงเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถซื้อไปเลี้ยงได้ เราก็เลยมาเริ่มกันทำก็ทำเพราะว่าทำตู้ฟักเอง ตอนนี้ทางเราก็จะเอาตู้เย็นเก่าเนี่ยไปทำตู้ฟักมาตั้งที่นี่ เก็บไข่จากนี่เข้าตู้ฟักเลย
เลี้ยงนานขนาดไหนเขาจะเริ่มออกไข่อะครับ
ปีเดือนที่5ครับเริ่มออกไข่ ซึ่งเป็ดปกติเนี่ย6 เดือน แต่ตัวเล็กๆ แต่นี่ถ้าได้เห็นเขาลุกขึ้นมาเดินมันตัวยังกระหาน นะครับ
แล้วตอนไหนที่เราจะสามารถจับขายเป็นเป็ดเนื้อได้อะครับ
เป็ดเนื้อขายได้ตลอดตัวผู้นี่ก็คือพอครบ3 เดือน2 เดือนขึ้นไปเนี่ย เริ่มจับขายได้เลย แล้วเนื้อเขากินอร่อยมาก นะ
แตกต่างจากเป็ดเนื้อบ้านเราทั่วไปยังไงอะครับ
หนึ่งไม่เหนียว สองเนื้อเขามีความหอมมีความฉ่ำน้ำ ถ้าคนที่ ชอบทำอาหารชอบทำลาบเป็ดเนี่ยจะรู้ว่า เป็ดถ้าเป็นเป็ดเทศบ้านเราเนี่ยเนื้อเขาจะออกเหนียว ปริมาณน้ำแทรกในเนื้อจะน้อยหน่อย พอมาเป็นบาบารีเนี่ยเนื้อไอ้มันจะแทรกในเนื้อเยอะ แต่ก็ยังได้กลิ่นสาบของเป็ดอยู่แต่เป็ดอี้เหลียงเป็นเป็ดที่ไม่มีกลิ่นสาบ เนื้อนุ่ม แต่ความรู้สึกผมนะก็เหมือนถ้าเรากินเป็ดอี้เหลียงเนี่ยเราเหมือนกับเรากินไอ้เนื้อโคขุน นะครับ คือเนื่องจากเขาโตเร็ว มันแทรกในเนื้อเขาก็จะเยอะ แล้วว่าทำอาหารเนื้อเขานุ่มมากแทบจะใช้คำว่าละลายในปากได้เลย
แล้ว การเลี้ยงเนี่ยครับเราใช้อาหารอะไรเลี้ยงครับเป็ดอี้เหลียงครับ
ที่นี่ผมเนื่องจากว่าโดยความคิดเราเน้นเรื่อง เกษตรธรรมชาติเนาะผมไม่ได้ใช้คำว่าอินทรีย์นะใช้คำว่าธรรมชาติธรรมชาติดูแลธรรมชาติทุกอย่างต้องเกื้อหนุนกัน เบื้องต้นใน1 เดือนแรกผมใช้อาหารเลี้ยงอาหารเป็ดทั่วไปมาเลี้ยงแต่ พอเลี้ยงไปสักพักนึงถ้าเราจะ ใช้หัวอาหารเลี้ยงไปตลอดเนี่ย มันเหมือนเรายังเดินก้าวเดินตามเส้นที่เขาขีดให้เราทำ ที่เราจะใช้ ลำ ต้นกล้วย นะครับต้นกล้วยมาหั่นหั่นแล้วคลุกใส่ลำ ช่วงปรับเปลี่ยนใหม่ๆก็จะเสริมหัวอาหารให้เขาบ้าง จนกระทั่งทุกวันนี้ให้กินเศษอาหารลำต้นกล้วยหญ้าหวานที่เราปลูกไว้เนี่ยมาสับแล้วคลุกอาหารให้กิน ใบชายาถ้าเห็นที่เห็นนั้นรอบข้างล่างเขาจะเก็บกินหมดเลย แต่ชายาเนี่ยกินสดมากไม่ดี เพราะถ้ากินสดมากๆเนี่ยเป็ดจะขาอ่อน เพราะยางสีขาวเขามันมีสารพิษอยู่ฉะนั้นคนก็ไม่ควรกินสดควรจะลวกเหมือนกันเนี่ย เราก็เลยเน้นการให้อาหารแบบธรรมชาติมากกว่าไม่เน้นหัวอาหาร ง่ายๆครับอาหารพวกนี้บ้านเรามีเศษอาหารแทนที่เราจะไปสาดทิ้งให้มันเป็นกลิ่นให้เป็นมลภาวะไม่ เราเอามาคลุกใส่ลำใส่ต้นกล้วยให้เป็ดให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้
ถ้าขายเป็นกิโลเนี่ยครับเป็ดอี้เหลียงราคาเท่าไหร่อะครับผม
ตอนนี้เนี่ยถ้าขายเป็นกิโลเนี่ยผมยังไม่รู้จะขายยังไงเพราะตอนนี้มีคนมาติดต่อซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละ 1,500 บาท
ก็แสดงว่าตลาดเป็ดเนื้ออี้เหลืองนี่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ
ยัง คนยังไม่กล้ากินนะครับยังถ้าทำขายก็คือต้องยังราคาสูงอยู่ เพราะส่วนมากจากการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างผมเนี่ย พ่อพันธุ์ตอนนี้ก็น่าจะ3 กิโลแม่พันธุ์2 กิโลนี้ก็จะอยู่ที่5 กิโล5 กิโลเขาให้ราคาที่ 1,500 นะครับ ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ แต่ระยะยาวครับอยู่ที่การทำตลาดเราไม่ต้องการให้ราคามันสูงอย่างนี้เราต้องการให้ราคามันต่ำลงต่ำลงและทุกคนสามารถจะมีเลี้ยงเป็ดไว้กินได้ และ
น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็นเป็ดไข่ได้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจเป็ดอี้เหลียงนะครับก็สามารถติดต่อสวนติดดาวไปได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ